สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะมีสาวสาวสวยอยากลองกินจุจุเห็นตูนมากินจุครั้งก่อนกับน้องบี้บี้นะครับนะฮะก็เลยว่ามีโอกาสก็อยากจะมากินตูนก็เลยว่าพามาลองครับ สาวจันทบุรีครับ เพื่ออยากกินจุ ฮะ
เห็นคลิปค่ะ เห็นในคลิปหลายคลิปแล้ว
อ๋อเลยอยากลอง โหดูจะเป็นยังไงจะกินได้ไหม ถ้าเกิดกินไม่ได้ก็เอาไปลวกนะ <laughs> ถ้ากินไม่ได้ก็เอาไปลวกครับ เอาเดี๋ยวรอชม นี่จุครับ จุจุ ไงพี่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ทำอะไรครับเนี่ยตับหวาน
เออครับทำงานครับ
เอารสจัดๆเลย เนี่ยเรามากินจุจุจุ โอ้ยสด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 ผักมาเป็น
เป็นไร่เป็นสวน
สวนเป็นไร่ เป็นไร่เป็นสวนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นไร่เป็นสวนเป็นไห่เป็นนาเลยนะ เอามากันให้หมด ซอยจุ๊ดูสิ พลอยจะกินได้ไหม เอามาดูกันว่าจะกินได้ไหมเมื่อกี้นั่งตรงนู้นมันมืดทุกคน ตูนมันมองไม่เห็นเลยเนี่ยว่าสีผิวเดียวกันไหม อุ้ยตูนดำกว่า <laughs> คิดว่าจะสีผิวเดียวกันครับ เอาเดี๋ยวเรามาลองกินจุ กัน ติโท ติโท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  โอ้โหจะกินได้ไหมเนาะพอกินได้ไหมเนาะ เนี่ยอยากลองหลาย อือหือ โอ้โหดูผักครับผักโอ้ยสวยงามมาก เอา อ่ะ นี่แหละ อยากลองกินนะกินซะ โอ้โห เรากินกับข้าวเหนียวด้วย เอานี่ค่ะข้าวเหนียว อือหือ กินได้ไหมเนาะ เป็นบูชาเทพเจ้าเฟซบุ๊กอะ เอาผู้อยากอะลอง ข้าวเหนียวด้วย จุจุทุกคน นี่แจ่วขมแต่อันนี้แจ่วไม่ขมครับลุงขอแบบไม่ขมมาด้วย เอาลองกิน
ชิมน้ำจิ้ม
มันจะขมขมใช่ไหมต้องใช้มือ
อันนี้ขม
ซอยจุก็ต้องใช้มือ <laughs>
มีโค้กไหมคะ
เอาไหมโค้กอ่ะ
เอาเบียร์ไหม
มีเบียร์ไหมครับ เอาลองสิครับโอ้คนอยากลอง
เอาพลอย
อันนี้ตับหวานครับ
อันนี้ตับหวานจ้ารอต้มสักครู่นะคะ
เอาโชว์หน่อยครับโอ้โห ติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะแบบนี้อาจจะเห็นเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวเอาประมาณนี้
แล้วอันนี้มันต่างกันยังไงอ่ะ
มันก็ อันนี้ตับใช่ไหมมันก็อันนี้ติดมันหน่อย
อันนี้จะเหนียวกว่า
แล้วก็อันนี้ความกินนิ้ว เอาลองเอาแล้วครับ เอา จะจิ้มขมใช่ไหมเขาจะจิ้มแบบขม
ใช่ใช่อาจจะลอง
โอ้โห แล้วกินผักด้วยนะ กินผักกิน พริก มีผักอันนี้มีผัก
แล้ว
ขยงครับผักแพรว มีผักแพรวไอ้ผักขยงผักแพรวผักชีลาวแล้วก็พวกผักกาดหินนะ ผักกาดหินแล้วก็ต้นหอม มันจะกินกับผักพวกนี้มันจะแซ่บ เป็นไง
อร่อย ได้
ได้ นี่ฮะ อือหือ แบบ ฉันจะดูกินผักเยอะๆเขาไม่หวงผัก
ขอเพิ่มได้ใช่ไหม
ได้ ต้มแซ่บมาแล้วครับ
แล้วน้ำลำไย ได้ค่ะ
แล้วก็มีต้มแซ่บครับ น้ำลำไยซอยจุ๊ต้องกินกับน้ำลำไย กล้ากินตับไหม
คาวไหมอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยกินที่ไม่เคยกล้ากิน แต่เขาบอกว่าหวานอ่ะ
ลองพร้อมกัน
โอ้ยอย่าหาทำเด้อ
ลองลอง ก็ปกติถ้ากินตับจะกินแบบ แห้งมากๆอ่ะแบบย่างแห้งๆเลยอ่ะ มาเร็วพี่ตูน
มันพี่ตูนอะไรร่วมกัน
คนละชิ้นเร็วๆอุ้ยตับร่วมสาบาน
ยังไม่ได้ออกนะ บุ จิ้มของจิ้ม
ขนลุก
เอา
ไม่เคยกินดิบอ่ะ
มันเป็นยังไง
อ่ะ
<laughs> มันเป็นยังไง มันหยุ่ยๆอะครับ
อืม
มันหยุ่ยๆ มันลุก <laughs> เป็นยังไงบอกมา
มันขนลุก <laughs> แต่มันไม่คาว
มันไม่คาว
มันไม่คาวเหมือนแบบที่มันทำกึ่งสุกกึ่งดิบอะ
แต่ว่าเนื้อนี่ได้อยู่กินง่ายอยู่ครับ นี่
จับไม่ไหวค่ะ
อันนี้ตับหวาน ตับหมู อร่อยนะ หอมเยอะ
อ๋อ
ๆขนลุก ยังไงที่คุยกับเขารู้เรื่อง
ได้แต่กินเนื้อนะอาจจะแบบ
เนื้อได้อยู่แต่ว่าตับแบบ เยอะหน่อย
เกือบไม่ลงเมื่อกี้
แล้วคนอยากเนาะ อันไหนอะไรวะอันนี้มันจะผมนี่ไม่ชอบกินอะไร เรากินกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวอร่อย อืม ผักแพรว
อันนี้หวานอ่ะ
อืม มีต้นหอมด้วยนะ ต้นหอมแบบ
ครับ
ยิ้มเผ็ดด้วย
ขอบคุณค่ะ
ซอยจุอยู่ตรงเซเว่นตรงซอยตรงข้ามซอยบงกชซอยบงกชตรงข้ามเซเว่นครับ อันนี้เด็ดจริง เดี๋ยวพาที่พาบีบี้มากิน
ถูกมาก
ไม่แพงด้วยครับ
ถูกด้วย เป็นแก้วพลาสติกนะคะได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผมอู้
ขอบคุณค่ะ
ที่ว่าจะกินไม่ได้กินได้อยู่นะพลอย พลอยไม่เก่งทุกคนกินได้อะเห็นตุนเห็นนี่ไงอยากกินไง ไหนพลอยชิมต้มนี้เป็นไงมั่ง น้ำลำไยครับ
อืมใส่เปรี้ยวได้
ไม่พอขอใหม่ เดี๋ยวนี่หมด มาทุกคน
มันเหนียว
ลองกินดูให้กี่บิว ไม่ลองไม่รู้
ชิมให้น้อง ชิมให้น้อง
กึบกึบ ที่จริงมันจะมีไอ้
เหมือนแมงกะพรุนอ่ะ
จริงๆมันจะมีแบบว่าไอ้ดำๆอ่ะถ้าคิดว่าดำๆกันแทนานอ่ะ แต่ว่าเขาไม่มีนี่
มันไม่เหมือนกันเหรอ
มันจะเหนียวกว่ามั้งหรือไงไม่รู้ไม่เคยกินอ่ะ ต้นชอบตับหวานมากเลยนะก็ชอบแบบพวกลาบพวกก็ที่เป็นใส่ พวก
หอมแขก
เออหอมแขกแล้วก็ใส่พวก ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ขอบคุณครับ อะไรอ่ะผักชี
ใบมะกรูด ใบมะกรูดอะนะ
ใบมะกรูดซอย
อืม โอ้ขอบคุณครับผมอ่ะ พอพอครับผม
ใส่หมดเลยนะ
อ่าใส่เลยใส่เลย
อันนี้เราจะใส่ต้มแซ่บให้หมดเลยนะคะ
โอ้เห็นไหม อร่อย กินเป็นไหมเนี่ยปลากาหินเนี่ย
น่าจะเป็น น่าจะได้ถ้าเป็นผัก
ลองกินดู อร่อย
เป็นเครื่องใน
ของกินนะเครื่องใน อร่อยทุกคนแซ่บ
ชิมเลยชิมเลย
เนี่ยทีนี้ก็สิบว่าไม่รู้เพลงเนี่ย จางปะ ได้อยู่เอ๊ะ
ตรงนั้นโอนเงินให้บ่ล่ะ มันโอนเงินให้บ่ล่ะ
อร่อย นี่ครับเขาต้องกินกับข้าวเหนียวอย่างนี้ จ้ำอย่างนี้ครับ
ลองลองมั่ง
อืม ครับ
ไปแล้ว
สดละ
เอาพริกไปด้วย
อืม
มันมีคนดีแต่
อืม สายเผ็ดนะเนี่ย
อันไหนอันนี้เหรอ
ไอ้ปากกาหิน ปากกาหิน มันเป็นไง
เหมือนวาซาบิ
ได้อยู่ <laughs> เป็นวาซาบิบอก
อืม โอ้
แซ่บ แต่ตับนี่ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
ถ้าคนชอบจริงๆอ่ะมัน หวานไง เขาชอบจริงอ่ะ
ถ้าบางคนที่ชอบกินตับอะเนาะ
จู้ตับเนี่ยคนเขาชอบกิน เรากินตับสุกก็พอครับผม ตับสุก
มาทำแบบ
อร่อย ไอ้ ไม่อร่อยกระเทียมหรอ
อร่อยเหรอ เรา อะไร ใส่ทุกผัก
ใส่ทุกผักครับรวมมิตร เผ็ดไปอีกโอ้ยสุดยอด มา <laughs> สมอยากอยู่สมอยากอยู่ทุกคน สมอยาก จับหลาย โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้คำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า มากินจุพาพลอยมากินจุครับ